ส้มนะใครส่งมามั่งเนี่ยขอบคุณนะครับนะ หัวใจส้มนะแล้วตั้งคำถามได้เลยนะครับใครส่งหัวใจส้มแล้วตั้งคำถามได้เลย นะ มันเป็นมันเป็นมันอยู่ใกล้ของมีคมมีดาบหรือมีเหลี่ยมนะเอามา ชื่ออะไรเดี๋ยวดูให้ นะ นะจัดของขวัญเข้ามาแล้วเดี๋ยวพิมพ์ชื่อเล่นแนนต่อจากนี้ชีวิตดีไหม แนนส่งอะไรมายังแนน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 ส่งหัวใจส้มมาแล้วนะอ่ะ ดีครับมีเงินเข้ามาครับนะคุณพรวันนี้นะจะได้เงินก้อนไหมมีโอกาสได้ รันรอวีซ่าวันนี้จะได้ไหม ก็เหมือนกับว่ามีโอกาสได้แต่ต้องไปคุยกับเขาก่อนนะมันเหมือนก็ต้องไปคุยกันก่อนนะส่งแล้วรู้แล้วครับนะ ไหนชื่ออะไรนี่ ชื่อพิมพ์ชื่อเล่นหรือยังเนี่ย พิมพ์ชื่อเล่นฝน คนเก่ามีสิทธิ์กลับมาคืนมาไหม มีโอกาสติดต่อนะมีโอกาสติดต่อมีโอกาสติดต่อนะคุณฝนนะอ่ะส่งแล้วนะ มีโอกาสติดต่อมานะครับนะ อ้าวเข้ามากันเร็วเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ขอบคุณนะครับนะ จัดของขวัญเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะดูให้เพียงคนละหนึ่งคำถามสำหรับหนึ่งของขวัญนี่เราฟังอะไร
เข้าบ้านโอ้มากี่รอบอ่ะ
รอบเดียวเพิ่งมาในอะไรละอาจารย์โอเอ้ยนะ รอบเดียวเนี่ยอืม นะ เร็ว เจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม เพียงเท่านั้น
ใครมาล้าง ใช่
อะไร
เหมือนมีใครมาล้างให้อะ
ล้างอะไร
ล้างไอ้เนี่ยไอ้ที่เขย่า
ไม่รู้สิ น่าจะล้างแต่วานแล้วมั้งอืม
เมื่อคืนโอ้ลงมากินคอลลาเจน
ไม่รู้แหละ
แล้วก็แช่ไว้แล้วตอนเช้ามีมีมันยังไม่ได้ใช้อ่ะสองอันเลย
อืมอืมเดี๋ยวก่อน อาจารย์ อาธาน่าเขาสวดเองได้ไหมคะอาจารย์อาราธนา เราสวดเองได้ไหมได้แต่อย่างแรกเลยต้องนึกถึงภาพก่อน ภาพหลวงพ่อก่อนแล้วถึงจะอาราธนาได้
เอาภาพขึ้นมา
เดี๋ยว ต้อง <coughs> เอาภาพหลวงพ่อขึ้นก่อนภาพแบบเนี้ย เนี่ย อาราธนาได้ไหมได้แล้วต้องเอาภาพหลวงพ่อขึ้นก่อนในที่นี้ก็คือจิตต้องนึกเข้าไปก่อนพอจิตนึกเข้าไปเสร็จแล้วเราอาราธนาได้เลย เพราะหลวงพ่อท่านพูดไว้คำหนึ่งก่อนก่อนที่ท่านจะมรณภาพว่าอย่าลืมอภิญญาของท่าน อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอ่ะไว้นู่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่โชว์โชว์โชว์
อ่ะโชว์นะนี่ โชว์มากก็ไม่ค่อยจะได้เขาเดี๋ยวเขาจะเล่นงานนี่เรื่องจริงอ่ะ อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังโชว์มากไม่ได้โชว์มากเดี๋ยวเขาเล่นงานว่างจริง นะจิตนำก่อนนะ